สวัสดีครับเพื่อน วันนี้มีเรื่องมาเล่าฮะเล่าเรื่องไอ้ผู้ลี้ภัยอะนะ พอดีผม ไปอ่านเจอบทความของ ฝ่ายประชาธิปไตยอ่ะเขาเขียนได้ดีฮะผมก็เลยอยากมาถ่ายทอดให้เพื่อนฟังอะนะ ผู้ลี้ภัยเนี่ย เป็นเศษสวะ ที่ประเทศนี้นะประเทศนี้ไม่ต้องการนะฮะ ไล่ล่า ล่าแม่มดนะไล่ล่าแล้วก็ บางทีก็อุ้มหายฆ่าอย่างเพื่อนผมหลายคนจะตายไปอย่างโกตีนี่ก็เพื่อนผมอ่ะ ที่หายไปที่ลาวแล้วก็ ไม่เห็นศพมาทุกวันนี้อย่างอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านนี่ผมก็รู้จักดีก็เคารพนับถือกันอยู่ ท่านก็หายตัวไป ยังไม่เจอศพเหมือนกันนะฮะก็เป็นผู้ที่ถูกอุ้มหายนะอุ้มหายไปอุ้มฆ่านะที่เขาเรียกว่าอุ้มฆ่านะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผู้ลี้ภัยไทยเนี่ยเป็นฮีโร่ของปัญญาชนเด็กๆนะ เด็กๆแล้วก็พวกรากหญ้านะเพราะว่าผู้ลี้ภัยที่ไปประสบความสำเร็จในต่างประเทศเนี่ย มีเยอะครับผมมีเยอะ อย่างประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและเรื่องส่วนตัวในต่างประเทศนะแต่ต้องเป็นประเทศเสรีนะ อย่างนิวซีแลนด์หรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพราะว่าประเทศเขาเป็นประเทศมี freedom ไม่มีการแบ่งเชื้อชาติศาสนานู่นนี่นั่นนะเขามีเสรีทางความคิดคนเท่ากับคนนะมีประชาธิปไตยที่เต็มใบวันเถอะ ก็ เราก็อย่าลืมพวกเขาแล้วกันนะเขาไปอยู่เมืองนอกแล้วก็ ยัง เอาง่ายว่าก็ยังเป็นคนไทยโดยสายเลือดอยู่นะ ก็คนไทยด้วยกันเนี่ยแต่ว่าอยู่ประเทศเราไม่ได้แต่ว่าไปอยู่ประเทศอื่นได้ก็ไปเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานที่นู่นมีเยอะแยะฮะเคยเล่าไปหลายครั้งแล้วมีหลายคนนะที่ไปได้ดิบได้ดีนะแล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยอย่าลืม วีรชนที่สูญหายไปแล้วก็โดนฆ่าสมัยก่อนนะก็มีอย่างที่ ประวัติศาสตร์ผ่านมาอย่างคุณจิตรภูมิศักดิ์เนี่ยคุณ อัคนีพลจันทร์เนี่ย แล้วก็ครู ทองจันทร์ดาวงเนี่ยแล้วก็คุณทวินนะครับ ฉุคนเนี่ยแล้วก็คุณจำลองดาวเรืองคุณทองอิน ภูริพัฒน์นะครับคุณทองเปลวชวภูมิคุณผล อินทรทัศน์นะฮะคนเหล่านี้เนี่ยแม้กระทั่งเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง คุณไม้หนึ่งกอคนทีนี่กวีราชนะ อันนี้ก็โดนยิงตาย โดนยิงตายกลางเมืองเลยกลางเมืองกรุงเลยทุกวันนี้ก็ยังจับมือใครดมไม่ได้นะ ไม้หนึ่ง นะครับแล้วก็อีกหลายคนนะที่สูญหายไปนะสูญหายไป โดยการกระทำจากรัฐนะครับจากรัฐเรานี่แหละ ตรงๆเลย แล้วก็เส้นทางชีวิตของคนพวกนี้เนี่ย ถ้าไม่ตาย ไม่ตายก็โดนคุกคามแล้วก็ติดคุกครับ ก็เก็บมาเล่านะครับ ก็คือ ถ้าโชคดีหน่อยก็ไปลี้ภัยที่ต่างประเทศนะถึงจะรอดนะ <laughs> แต่ว่าต้องลี้ภัยให้ได้นะอย่างนั้น ถึงลี้ภัยได้ก็ยังตายก็มีนะที่ไปลาวนะที่โดนฆ่ายัดปูนที่ท้องอ่ะหลายคนเลย ผมเคยเล่าไปหลายครั้งแล้วผมไม่อยากเล่าซ้ำคือ เล่าครั้งใดผมก็เศร้าใจนะเศร้าใจ คืออย่างน้องวันเฉลิมอ่ะที่ว่า ไปโดนอุ้มที่เขมรเนี่ยทุกวันนี้ก็ยัง เป็นบุคคลสูญหายอยู่ นะครับ หายไปเลยแล้วก็ไม่พบศพไม่พบอะไรเลยเงี้ย เป็นปีแล้วนะวันเฉลิมอ่ะเป็นนักจิตรกรรมด้วยแล้วคนนี้เป็น NGO ด้วย เป็นคนที่มีคุณภาพมากนะวันเฉลิมเนี่ย ไปสอบประวัติได้เลยคนคนนี้ คนอีสานนะก็หายไป ก็ผมก็เลยเก็บมาเล่าว่าเมื่อไหร่บ้านเรากระบวนการยุติธรรมมันจะ มีความเป็นธรรมสักทีนะความยุติธรรมอย่าง แล้ว อย่างถ้าโดนจับเนี่ย ก็ไม่ให้ประกันตัวผมไม่เข้าใจคดีฆ่าคนตายนู่นนี่นั่นก็ยังให้ประกันตัวเลย แต่คดีแบบ112เนี่ยไม่ให้ประกันตัว ทั้งที่ศาลยังไม่ตัดสินแล้วก็คดีแบบพรบ ฉุกเฉินพรบชุมนุมพรบความสะอาด นู่นนี่นั่นเนี่ยก็โดนจับไม่ให้ประกันตัว ผมก็ไม่เข้าใจว่า มันใช้ตรรกะอะไร กับความยุติธรรมไทยนะ คนฆ่าคนตายเนี่ยให้ประกันตัวอย่างแต่ว่าแต่ฝ่ายนู้นนะฝ่ายตรงข้ามนะฝ่ายเผด็จการเนี่ย นู่นนี่นั่นเนี่ยได้ประกันตัวหมด แต่ฝ่ายประชาธิปไตยนี่ฝันไว้เถอะ เงียบเก็บมาเล่าครับมโนกนกกครับ ออกบ้านใส่แมสครับเข้าบ้านอาบน้ำ